สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคำถามข้อที่ 6 แล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนใบขับขี่ไทยเป็นใบขับขี่ญี่ปุ่นค่ะคำถามก็จะเกี่ยวกับเรื่องของสนามสอบค่ะ เราจำเป็นต้องจำหรือเปล่า สำหรับสนามสอบนะคะที่ใช้เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 แบบค่ะ ก็จะเป็นแบบที่ 1 กับแบบที่ 2 ซึ่งลักษณะในการขับเนี่ยก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าอาจจะเริ่มไม่เหมือนกันเฉยๆนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าจำเป็นต้องจำได้ไหมเนี่ยก็บอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องจำสนามสอบค่ะ เพราะว่าคุณตำรวจที่เป็นคนให้คะแนนเราเนี่ยเขาจะนั่งไปข้างๆเราอยู่แล้ว แล้วเขาก็จะคอยบอกทางว่าให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงสี่แยกตรงนี้ให้ไปทางไหนต่อ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องจำสนามสอบก็ได้ แต่ว่าถ้าเราอยากจะให้การเปิดไฟเลี้ยว หรือว่าการเข้าโค้งเป็นไปโดย smooth นะคะ เราต้องจำสนามสอบให้ได้ว่าข้างหน้าเนี่ยจะต้องเลี้ยวซ้ายนะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเปิดไฟเลี้ยวตั้งแต่ตรงไหน ซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะทำให้การขับรถของเราเนี่ยมัน smooth มากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อย่างที่บอกคุณตำรวจที่นั่งไปข้างๆเราเนี่ยเขาจะบอกทางอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาจะไม่ได้บอกแบบกระทันหัน เขาจะบอกโดยที่ว่ามีระยะเวลาเผื่อให้เราได้เตรียมตัวอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การจำสนามสอบอาจจะไม่จำเป็นถ้าเราจำไม่ไหวจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าจำได้ก็ดีค่ะ แต่ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการขับนะคะ ตอนที่ขับเนี่ยเราเป็นคนสอบก็คือเราจะเป็นคนขับนะคะ ข้างๆกันเนี่ยก็จะมีคุณตำรวจที่คอยให้คะแนนเนี่ยนั่งไปด้วย ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นคนที่สอบลำดับถัดไปนะคะ นั่งไปกับเราด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในรถ1คันตอนที่สอบ1รอบนะคะ จะมีคนนั่งไปทั้งหมด3คนรวมตัวคนขับด้วยค่ะ ซึ่งตอนที่เราขับอยู่เนี่ยก็อาจจะเกรงทั้งกับคุณตำรวจที่คอยให้คะแนนด้วย แล้วก็เพื่อนที่อยู่ข้างหลังด้วย เพราะฉะนั้นตอนที่ขับนะคะ พยายามไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นค่ะ ให้สนใจเพียงแค่สิ่งที่คุณตำรวจเขาบอกว่าให้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา หรือให้เราไปทางไหนเท่านั้นก็พอค่ะ ภาษาที่ใช้ในการสอบนะคะ จะเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องจำศัพท์เกี่ยวกับการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานิดนึงนะคะ สำหรับตัวอย่างสนามสอบนะคะ ทั้ง2สนาม เดี๋ยวจะอธิบายในคลิปถัดๆไปนะคะ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ